อ่ะพี่แป้งครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากไปลาลาที่ต่างประเทศมา
ก็ไม่ได้เป็นยังไงค่ะก็สนุกดีก็อยู่กับเพื่อน
สภาพจิตใจตอนนี้นะคะพี่แป้ง
ก็โอเคนะแต่ก็ต้องทำอะไรเองมากขึ้นบางวันก็ <laughs> บางวันก็เหนื่อยนิดนึง <laughs> เหงามีอยู่แล้วค่ะเป็นเรื่องปกติ
มีเหงาอะไรอย่างงี้ไหมคะ
ตอนนี้ยังติดต่อคุยบ้างไหมคะ
ก็เวลาจะไปรับลูกๆมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยมีสุนัขอยู่หลายตัวก็ยังคุยกันบ้าง
เห็น
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอค่ะ
เห็นพี่ต้อมบอกว่าบ่นว่าเหงากับพี่เมพีทอะไรอย่างงี้เขาได้เล่าให้ฟังหรือยังครับ
ก็คงเหงาแหละเราก็เหงา
เออเออ
<laughs>
บอกให้เหมือนว่าให้พี่เมย์หาแฟนใหม่ให้อะไรอย่างงี้
แป้งก็บอกพี่เมย์แบบหาหนุ่มใหม่ให้แป้งด้วย <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ไม่ค่ะก็ตอนนี้ขออยู่นิ่งๆก่อนละกันเนาะยังไม่รีบ
แล้วมีวนเวียนมาบ้างไหมคะพี่แป้ง
ไม่อะค่ะตอนนี้แบบยังไงเวลาจะดูใครก็ต้องใช้เวลานิดนึงแล้วเนาะตอนนี้ก็ทุกคนก็เป็นเพื่อนกันก่อน
เรียกว่าตอนนี้ยังไม่เปิดใจ
ไม่เรียกว่าไม่เปิดใจค่ะเปิดแต่ว่าคงใช้เวลาคงไม่ได้รีบตัดสินใจอะไร
แต่ยังไม่มีใครคุยพิเศษใช่ไหมพี่
หัวใจค่ะ
ยังค่ะยังไม่มี
ปรับตัวยากไหมคะพี่แป้งจากแบบคนเคยใช้ชีวิต
ปรับตัวยากมาก <laughs> เพราะว่าปกติแล้วคือเราก็แบบอยู่บ้านเนาะมันก็มีคนแบบคอยทำนู่นทำนี่ให้ตลอดอะไรเงี้ยตอนนี้พอแบบมันอยู่คนเดียวแล้วคือมันก็ต้องทำทุกอย่างเองก็ต้องแบบดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็มีเหนื่อยบ้างมีอะไรบ้างแต่ว่าก็ชีวิตก็ต้องสู้เนาะ
ไปเจอลูกๆบ่อยขนาดไหนอะครับ
<laughs> ก็เพิ่งรับมาเล่นเมื่อ2-3 วันที่แล้วอะค่ะ
อืม
เข็ดกับความรักเลยไหมคะพี่แป้ง
ทาง
ไม่ได้เข็ดหรอกค่ะแต่ว่าก็เรียนรู้ความลับเอ้ยความรักได้ดีขึ้นมากขึ้น
ต่อไปนี้ต้องสแกนแบบเยอะขึ้นหรือเปล่า
คงไม่ได้คือก็คงต้องไม่ <laughs> ไม่ทราบค่ะ <laughs> ก็ต้องดูก่อน
ยังอยู่คนเดียวได้ไหมครับหรือว่าต้องแบบอยู่กับเพื่อนๆตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อยู่คนเดียวได้แล้วค่ะแต่ก็ถ้ามีเพื่อนก็ดีค่ะ
ได้กำลังใจจากไหน
มีแผนจะไปเที่ยวกับเพื่อนที่ไหนอีกไหม
<laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าว่าจะไปภูเก็ต
พี่แป้งคะแล้วอย่างนี้พี่ต้อมยังเป็นเพื่อนกันได้
เป็นเพื่อนกันได้ค่ะก็ยังหวังดีกันอยู่ค่ะ
มีโทรคุยหรืออะไร
ไม่ได้โทรคุยค่ะแต่ว่าก็มี message คุยกันบ้าง
มีแบบนัดอะไรอย่างงี้กับพี่ต้อมบ้างไหมครับแบบว่าไม่เลย
ไม่ ได้นัด
ยังแอบเศร้าอยู่บ้างไหมคะ
อืม
ถ้าจะแอบเศร้าก็เพราะว่าเหนื่อยกับการดูแลตัวเองนี่แหละ <laughs> เออ
ตอนนี้เวลาก็ทุ่มให้กับเรื่องงานหรือว่า
ใช่ค่ะก็ตอนนี้ก็ทุ่มให้กับเรื่องงาน แล้ว
ได้กำลังใจจากไหนคะพี่แป้ง
ได้กำลังใจจากเพื่อนค่ะโชคดีมีเพื่อนดี
อืม รับงานเยอะขนาดไหนครับ
รับงานเยอะขนาดไหนเหรอคะคงไม่ได้อยู่ที่ปริมาณแล้วค่ะคงแบบคือคงแบบอันไหนที่เหมาะกับเราก็คงตั้งใจรับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หันมาทำอะไรของตัวเองด้วย
หลายคนมองว่าพี่แป้งแบบว่ารับงานเยอะเพื่อจะได้แบบไม่ต้องคิดเรื่องส่วนตัวมาก
อืม
จริงๆก็ดีค่ะถ้างานเยอะๆก็ดีมันจะได้แบบเออหายเหงาเนาะ
อืมแต่มันก็จริงใช่ไหม
ตอนนี้ละครจริงๆรอเปิดอยู่ค่ะแต่ว่าไม่รู้เขาโยกต้องไปโปรเจกต์ไหนกันแน่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจ
อืม ช่วงนี้อาจก็จะได้เห็นหน้าบ่อยขึ้นในการรับงาน
ก็คงได้เห็นหน้าบ่อยขึ้น <laughs> เออคงอยู่กับเพื่อนๆมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณพ่อคุณแม่แบบมองอยากให้มองหาคนอื่นเข้ามาบ้างไหมคะ
ไม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่เขาก็แล้วแต่เราแล้วว่าเขาก็ <laughs> หวังให้ลูกสาวตัวเองแบบดูแลตัวเองได้เท่านั้นแหละอืม
แล้วพี่แป้งมองหาแบบมองหารักครั้งใหม่หรือยังหรือว่าไม่อยากจะ
เขามีส
ไม่ได้มองหาแล้วค่ะคิดว่าเดี๋ยวมันจะเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็เข้ามาเองแหละอืม
คุณพ่อคุณแม่มีช่วยสแกนเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่อะค่ะ <laughs> เขารู้ว่าลูกดื้อ
แต่คือตอนนี้ก็เบรกเรื่องรักไปก่อน
<laughs> ก็เบรกไปก่อนอืม